สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้พามาโซ้ยนึ่งปลาขาวพี่น้อง นึ่งปลาขาว ไข่พร้อม มีไข่พร้อม แล้วก็ตำแจ่วปลาแดก <coughs> บักเขือเทศ มั่วซั่วไปเลยนะ นึ่งผักพร้อม ดอกหอม ผักกาด บักเขือ บักบวบ บักนี่ละ บักอึ ใบผงชูรส เห็ด โอ้ มา หลายอย่างโพด มา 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 บ่ว่าหลาย มาโซ้ยแซ่บๆ นำกัน โอ้ย เข้า มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 เบิ่งปลาโลด โอ้โห สมุนไพรเน้นๆ เลย นึ่งสมุนไพรเลย ซึ่งสมุนไพรเน้นๆ พี่น้องเอ้ย เข้า เนื้อปลายังหวานเนาะ <coughs> ดอกหอมยังหวานบ่ นึ่งมา หวานเจี๊ยบ บ่ บั้งน้อยๆ พร้อมเลยพี่น้อง บั้งถี่ๆ พร้อม มันค่อยบ่ก้าง ก้างค่อยบ่ไหล บั้งถี่ๆ แจ่วปลาแดกนะ มันคือมันดีว่ะ ปลาขาวหางแดง กลางท้องมัน โอ้ ตัวนี้บ่มีไข่ว่ะ กินเบิ่งก่อนพี่น้อง มีแต่ไข่ เก็บก้างดีคาคอเด้อ ของแซ่บ ของแซ่บมันกินยากนะ <coughs> มา เนื้อเน้นๆ เลยพี่น้อง โคตรหวาน ปลามันโคตรหวานเลย เนื้อมันจ่อยๆ ก้างเขาก็บังมาให้อย่างดี นี่ใบผงชูรส เอิ้นคือกันบ่ ยัดเข้าสู่อย่างอ่ะ นัวแต่ไหน ยำก้างมัน ขออนุญาต <coughs> ยำบ่แหลก พาเบิ่งท้องมันพี่น้อง ที่บอกไข่มัน โอ้โห ไข่มัน เพียไข่ปลา <coughs> หม่องแซ่บ <coughs> เก็บก้างพี่น้องเอ้ย ปลา <coughs> ก้างมันหลาย เพีย หม่องแซ่บมัน เห็นบ่ เพีย ท้องมัน โอ้ย ไข่ โซ่ไข่ ไข่ปลา โอ้โห โคตรมันอะ ไข่มัน ไข่อย่างมันอะ โอ้ ตอนปลาแดก นัว ยำถึงตอนปลาแดก ปลาแดกยังหอม แซ่บ